หมอนทองครับต้นใหญ่นี้ก็ตก 14-15 ปีครับต้นนี้ ครับต้นนี้เคยลมพัดยอดหักไป1ครั้งนะครับฉีดแต่เราตอนนี้ก็ไม้ค้ำรอบต้นเลยครับผมเนี่ยครับที่ผมให้ดูนะครับการปลูกพื้นราบดูที่ของผมนะครับนี่ครับฝนตกแค่หน่อยเดียวครับ น้ำมันแฉะแบบนี้เลยครับ สวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับวันนี้ก็มาเจอกันยามเย็นนะครับฝนพรำๆนะครับหลังจากที่ตกแรงแล้วก็หยุดแล้วนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับทุเรียนนะครับปลูกให้มันโตดูยากไหมนะครับก็ไม่ยากนะครับ อันนี้จะเป็นแปลงที่ปลูก แบบไม่ได้ยกโคกนะครับเพราะว่าตอนนั้นเราไม่สามารถเข้ามายกได้เนื่องจากเราปลูกพืชหลักเป็นส้มโอไว้นะครับระยะชิด2 คูณ 2 เมตรนะครับ แล้วเราก็จะปรับเปลี่ยนเอาส้มโอออกนะครับก็เลยเอาทุเรียนมาแซมไว้นะครับหลังจากปลูกทุเรียนไปได้ประมาณปีครึ่งถึง2 ปีนะครับเราก็ตัด ส้มออกนะครับทุเรียนเราก็เลยจะอาจจะสูงชะลูดนิดนึงนะครับโดยการปลูกตรงนี้จะเป็นระยะ6 คูณ 6 เมตรนะครับ อายุปีนี้ปีที่7นะครับผมปีที่7อันนี้ก็ลองดูนะครับ ว่าการทำแบบธรรมชาติเลยนะครับไม่เน้น เคมีเป็นหลักนะครับเป็นอินทรีย์เคมีนะครับร่วมกันนะครับ บริเวณโคนต้นนะครับใบทุเรียนเราจะไม่กวาดออกนะครับ ส่วนทางดินนะครับจะใช้ทั้งการตัดหญ้าแล้วก็พ่นยาฆ่าหญ้านะครับที่ผ่านมาต้องพ่นไปถึง2 ครั้งนะครับเพราะว่าไม่มีคนงานนะครับในอัตรา200ไม่ใช่200 2 ลิตรต่อน้ำ200 ลิตรนะครับสารที่ใช้นะครับกลูโฟซิเนตนะครับ ฉีดเกือบถึงโคนต้นเลยนะครับผม ก็ทุเรียนก็ฟื้นดีแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ เหลือใบชุดสุดท้ายนะครับก็จะทำการ สะสมอาหารนะครับ ให้รอรับอากาศเย็นนะครับในการออกดอกนะครับผม ทุเรียนตรงนี้นะครับก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับเนื่องจากว่าปลูกแล้วบางทีก็มีตายบ้างแซมใหม่บ้างนะครับ นี่นะครับตอนปลูกที่แรกนะครับรุ่นหลังๆนะครับเราจะทำเป็นโคกน้อยๆแบบนี้นะครับ ใครที่ไม่อยากทำดินเยอะเอาดินเข้าสวนไม่ได้นะครับเนี่ยครับก็ขุดเอาดินตัวเขาเองนะครับ อันนี้ผมไปขุดเอาดินขโมยดินตรงนู้นมาครับเพื่อมาทับปั้นโคกตรงนี้ครับแล้วก็ตอไม้ฝังไปแล้วมันตอไม้ผุครับ นี่ครับเป็นโคกเล็กๆอย่างนี้นะครับไม่ให้น้ำท่วมขังนะครับรดน้ำด้วยสปริงเกอร์ต้นละ2 หัวนะครับ อันนี้ก็เพิ่งปลูกได้ยังไม่เต็ม3 ปีดีนะครับก็ เจริญเติบโตดีนะครับ อันนี้ก็ให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับบางคนไม่เชื่อนะครับว่าปลูกโคนเล็กๆแบบนี้นะครับมันก็จะขึ้นได้นะครับให้ดูครับในโคก อันนี้ก็เป็นทุเรียนเสริมรากนะครับ นี่ครับเราปั้นโคกเล็กๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเราไม่มีดินจะเข้ามา เพราะว่าจากปัญหาที่เราเจอนะครับดินร่วนปนทรายแบบนี้นะครับถ้าปลูกเสมอพื้นเรียบนะครับเวลาน้ำขังมากๆนะครับมันจะทำให้เกิดรากเน่าโคนเน่าได้ง่ายนะครับเราก็เลย มาใช้วิธีนี้ดูครับผม ก็ขึ้นดีนะครับงามดีครับผม ใบใหญ่ใบเงานะครับปุ๋ยที่ใช้ก็เป็น ผลิตภัณฑ์ของตาสิงโตน้ำเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นอะมิโนฮิวมิกฟูวิก ปุ๋ย633ปุ๋ย555ครับผม ยิบซ้ำนะครับเราก็ใส่ปีละประมาณ2 รอบนะครับครั้งละต้นขนาดนี้นะครับใส่ได้ 1-2 กิโลนะครับ อันนี้ก็หมอนทองนะครับ ปีที่แล้วก็ไป100 กว่าลูกนะครับ ตอนนี้ต้นก็ฟื้นคืนสมบูรณ์ดีแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เข้ามาดูแลมันนะครับ ปล่อยแต่ลูกน้องมานะครับ อ่ะเครือขึ้นเต็มต้นเลยครับเนี่ย ตัวนี้นะครับทำให้ไปบังแสงนะครับทำให้กิ่งทุเรียนตายได้นะครับ ก็ต้องหมั่นตัดออกนะครับผม
พี่นัทคะหลังเก็บเกี่ยวต้นถือว่า ไม่โทรมเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่โทรมเลยครับ สังเกตดูครับ แปลงนี้จะฟื้นดีมากเลยนะครับผมเพิ่งใส่ปุ๋ยไปแค่2 รอบเองนะครับ ปุ๋ยที่ใส่ก็เป็น633กับอะมิโนฮิวมิก2 รอบนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ เราจะใส่เป็น824นะครับ ในการสะสมอาหารนะครับ
อันนี้ก็คือจะเอาใบอีกหนึ่งชุดใช่ไหมคะ
เนี่ยใบชุดเนี้ยนะครับเนี่ยชุดเนี้ยชุดสุดท้ายนะครับ ที่กำลังแตกเนี่ยครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังเป็นฝักดาบเนี่ยเอาแค่ชุดเนี้ยส่วนอันนี้ก็เป็นใบเพแล้วก็มีครับ มีต้นใหญ่เนี่ยครับมันลูกมันดกมากครับ ใบชุดที่3มันเลยช้ากว่าเขาครับผม
ต้นนี้ก็น่าจะอายุ10 กว่าปีเลยใช่ไหมคะ
13-14 ปีครับต้นนี้มี14
ค่ะ
ปีอยู่ 4-5 ต้นครับ ในแปลงนี้ครับ นอกนั้นก็มีตามกัน12 ปีอยู่สัก10 ต้น แล้วนอกนั้นก็จะเป็น7 ปี3 ปีครับ
ปีนี้ลูกเขาก็ดกมากๆเลยใช่ไหมคะต้นนี้
ครับปีนี้ทุเรียนตรงนี้มัน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ราคาไม่ค่อยดีแต่ก็ยังได้เกือบเกือบ 7-8 แสนนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ทุเรียนต้นใหญ่ที่มีเป็นลูกตรงนี้มันประมาณ55 ต้น ต้นที่อายุ6 ปีครับ55 ต้น
บริเวณโคนนี่จะกวาดออกไหมคะพี่นัท
เดี๋ยวช่วงทำดอกถึงจะกวาดครับ ตอนนี้ไม่กวาดแล้วครับ
ค่ะ
แต่ไม่แน่ก็ถ้าอากาศเย็นดีๆ ก็อาจจะไม่กวาดเลยครับผม
อย่างถ้าฝนยังตกต่อเนื่องไปถึงพฤศจิกาอย่างนี้การ ทำดอกก็จะล่าช้าออกไปด้วยไหมคะ
ครับของผมอาจจะล่าช้าครับ เพราะว่าผมเก็บลูกหมดปลายเดือน มิถุนาเลยครับ อันนี้อาจจะช้าครับ
แล้วก็ต้องดูอากาศ ตอนทำดอกด้วยใช่ไหมคะว่าจะหนาวหรือเปล่า
ครับหลังจากเราสะสมอาหารแล้วครับ เราจะต้องดูครับว่าก่อนที่เราจะกักโศกครับ อากาศจะเย็นดีไหมอะไรดีไหมอะไรประมาณนี้ฝนทิ้งช่วงไหมอะไรเงี้ยระยะใบได้หรือเปล่า
กักโศก็หมายถึงการ งดน้ำเขาใช่ไหมคะ
ครับการงดน้ำนะครับ การงดน้ำทำให้โคนมันแห้งทำให้ต้นทุเรียนมันเครียด ครับ อาจจะกวาดใบร่วมด้วยก็ได้ถ้ามันช้า หมอนทองครับต้นใหญ่นี้ก็ตก 14-15 ปีครับต้นนี้ ครับต้นนี้เคยลมพัดยอดหักไป1 ครั้งนะครับฉีดแต่เราตอนนี้ก็ไม้ค้ำรอบต้นเลยครับผม ค้ำมา2 ปีแล้วนะครับต้นนี้ถ้าไม่ค้ำนะเวลาเป็นลูกแล้วมันจะฉีกครับเพราะว่ามันเป็นง่ามข้างบนครับ
ใบถือว่าหนาดกเลยไหมคะพี่นัท
ใช่ครับใบสมบูรณ์ดีครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าเราด้อยในเรื่องของการแต่งกิ่งแต่งแขนงนะครับเพราะว่าเราไม่มีคนงานนะครับก็ ต้องปล่อยไปตามธรรมชาติครับ
อย่างแขนงออกแบบนี้จะมีผลต่อการติดดอกของเขาไหมคะ
จะทำให้ช้านิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้แขนงในเรายังไม่แก่เลยครับ
ค่ะ
เนี่ยครับที่ผมให้ดูนะครับการปลูกพื้นราบดูที่ของผมนะครับนี่ครับฝนตกแค่หน่อยเดียวครับ น้ำมันแฉะแบบนี้เลยครับสังเกตดูครับทุเรียนที่อยู่ใกล้ๆน้ำดูครับเห็นไหมน้ำแฉะ ต้นไม่โตโตสู้เขาไม่ได้ครับเพราะมันแฉะทุกปีทุกปีทุกปีแต่มันแฉะไม่ได้มากพอที่จะทำให้เกิดรากเน่าโคนเน่าได้นะครับ เนื่องจากว่าเราทำเอาดินมาต้อมโคนไว้นะครับแบบนี้นะครับใครที่มีทุเรียนที่ปลูกต่ำๆนะครับสามารถเอาดินมาใส่สัก 4-5 รถดำนะครับแล้วก็ทำโคกของมันให้กว้างประมาณสักเมตรถึงเมตร50 เซนสูงสัก20 เซน30 เซนนะครับก็จะช่วยได้เยอะเลยครับแต่ต้องค่อยๆเติมนะครับอย่าไปเติมทีเดียวหนาเป็นศอกนี่ไม่ได้นะครับต้องเติมทีละประมาณ10 เซน10 เซน20 เซนอะไรเงี้ย ถ้าเติมแคบเติมหนาได้แต่ถ้าเติมกว้างเติมหนาไม่ได้นะครับ
แล้วอย่างช่วงฝนตกอย่างนี้มีแบบใส่สารป้องกันเชื้อราอะไรไหมคะพี่นัท
อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยครับก็ฉีดแต่ยาเชื้อราธรรมดาครับทั่วไปแล้วก็ฉีดลงดินได้ด้วยยาบางตัวที่ฉีดลงโคนต้นได้ก็จะเป็นพวก ออกซิสโตบินก็สามารถฆ่าเชื้อราทางดินได้นะครับแล้วก็ โพพาโมคาบอาริเอตอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้เลยครับปีนี้ ใช้อะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับแล้วก็ยิปซัมนะครับสารแก้ดินกรดปีนึงใส่รอบนึงนะครับ เพราะว่า ถึงจะเป็นอินทรีย์เคมีก็มีค่าเป็นกรดบ้างนะครับ แล้วก็อันนี้ครับดูครับต้นที่ลมพัดพายุพัดหักนะครับก็แตกยอดดีครับสมบูรณ์ดี ถ้าใช้สังเกตดูนะครับดินของผมเนี่ย เอามือไปจับเนี่ยยกขึ้นได้เลยครับเพราะว่าใส่เป็นอินทรีย์เคมีครับเนี่ยดินไม่เคยพรวนนะครับ อันนี้ก็คือยิปซัมที่เราหว่านไว้นะครับเนี่ย ยิปซัม ส่วนอันนี้ก็คือดินที่เราไม่เคยพรวนเลยเอามือจับขึ้นได้เลยครับดูหญ้ารากทุเรียนก็อยู่ข้างบนผิวดินอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ ดินก็ร่วนซุยดีครับสำหรับท่านที่ปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับลองดูตรงนี้นะครับนี่ครับ มองเห็นภาพไหมครับจากพื้นจากฐานต้นทุเรียนแล้วหลุมน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับเพราะว่าผมอ่ะถากเอาดินตรงนี้ขึ้นไปปั้นโคกแค่นี้ครับแล้วยังไม่ได้เอามาเติมเพราะไม่มีดินจะเติมครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ น้ำแฉะแบบนี้นะครับต้นเล็กๆอย่างเงี้ยยังมีโคกลอยอยู่ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าต้นโตไปสักปีหนึ่งนะครับถ้าน้ำขังมากๆในวันที่ฝนตกหนักๆติดต่อกันหลายวันเป็นนานๆนะครับจะทำให้ทุเรียนเกิดรากเน่าโคนเน่าได้เพราะฉะนั้นใครที่ปลูกทุเรียนนะครับอย่าให้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ดีนะครับ แต่ของผมนี่คือมันจำยอมครับมันทำไม่ทัน ครับวิธีแก้แปลงนี้นะครับถ้าทำจริงๆนะครับจะต้องเซาะร่องตรงนี้นะครับยาวตลอดแนวนะครับแต่ก็ต้องแลกมาด้วยทุเรียนใหญ่ที่รากต้องขาดนะครับ เราก็ต้องมีวิธีการดูแลรักษารากของทุเรียนนะครับที่ขาดเพื่อไม่ให้โรคเข้านะครับผม
ส่วนนี้เป็นหมอนทองส่วนใหญ่เลยใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับหมอนทองส่วนใหญ่นะครับพวกมูซันคิงพวกนกหยิบนกกระจิบอะไรมีน้อยครับผมเพราะว่าพวกนั้นเราจะปลูกไว้แค่กินครับอันนี้ปลูกไว้ขายครับผมอันนี้ทุเรียนถ้ามันสมบูรณ์นะครับเนี่ยครับ 7-8 ปีมันก็ใหญ่เท่านี้เลยครับอันนี้เอามาปลูกไว้ ช่วงก่อน ใกล้ๆกับตอนปลูกส้มเลยนะครับเพราะว่าส้มมันตาย2ต้นนะครับเราก็เลยปลูกเข้าไปไว้ก่อน ส่วนพวกนี้ก็ปลูกทีหลังครับพวกนี้รุ่นน้องทั้งหมดครับ ครับการปลูกนะครับ จริงๆแล้วท่านอาจจะไม่ต้องลงทุนเยอะแยะมากมายก็ได้นะครับเนี่ยครับผมก็ต้อมเอาดินในพื้นที่เองนะครับ ขุดมาจากร่องริมรั้วนะครับ เอามาต้อมเป็นโคกแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ปลูกทุเรียนข้างบนนะครับ ทุเรียนท่านจะปลูกต้นเล็กต้นใหญ่ก็ได้นะครับ ต้นเล็กไม่ใช่ว่าปลูกไม่ดีนะครับ ต้นเล็กก็ดี แต่ท่านมีเวลารอมัน4 ปีถึงไว้ลูกอะไรประมาณนี้ครับ ผมไม่ต้องเอาไว้เร็วนะครับ บางคนเห็นต้น3 ปีกว่าใหญ่หน่อย ไปบังคับมันนะครับ เอาลูก ถ้าท่านมีฝีมือนะครับท่านทำได้นะครับ แต่ถ้าท่านไม่มีฝีมือนะครับ ในการฟื้นต้นนะครับ ในการบำรุงในการดูแลในการแก้ไขนะครับ ปัญหาจะตามมาทีหลังนะครับ ทุเรียนท่านก็เป็นแปลงๆอาจจะหลอๆตายบ้างอะไรบ้างนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นทุเรียนที่ไม่เน้นเป็น เคมีจนมากเกินไปนะครับ สิ่งที่ได้ก็คืออินทรีย์นะครับ จะทำให้แตกยอดดีอะไรดีนะครับ แต่มีข้อเสียนะครับ ถ้าใส่มากเกินไปก็จะทำให้ใบไหลนะครับทำให้ ใบไหลใบเลื้อยนะครับ ต้องทำการให้ปุ๋ยตัวหลังสูงเยอะหน่อยนะครับ เพื่อลด ภาวะการยืดยาวของยอดนะครับผม ครับ วันนี้ก็ พามาชมนะครับ ทุเรียนแบบง่าย ๆนะครับ ของสวนพลอยสุวรรณพันธุ์ไม้นะครับ ใครไม่อยากลงทุนเยอะ ต้นทุนไม่ต้องมากนะครับ มาเรียนแบบวิธีนี้ก็ได้นะครับ เบอร์โทรผม 0917938000 นะครับ แล้วก็ 0863833061 คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ